ก่อนที่จะรับชมคลิปกรุณาถอดรองเท้าด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ กราบขอบพระคุณไปทางด้านผู้สนับสนุนด้วยละกันครับ ที่ร่วมเดินทางไปกับช่องลีทองจี Channel ของเราด้วยละกันครับ
อยากได้แบบไหนครับพี่น้องมาดูสินค้ากันได้นะครับที่ร้านอาทรอิเล็กทรอนิกส์จังหวัดบุรีรัมย์ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยละกันครับผมคลิปนี้พามาดูสินค้าละกันครับ โอ้แหลมเยอะเลยนะ จานหมูพีออดิโอแหลมเริ่มต้นเท่าไหร่เนี่ย
550 บาทครับ
550วอยเดิมบ่
ไว้เดิมครับ
โอ้
เดิมทุกตัว
นี่ครับ550นะครับ วอยเดิมทุกตัวนะครับ โอ้เยอะเลยพี่น้อง มา ชมไปดูพร้อมกันครับพี่น้องอยู่ร้านอาโทนนะครับจังหวัดบุรีรัมย์เบอร์โทรศัพท์ก็ลงให้เรียบร้อย บรรยากาศหน้าร้านครับคึกคักตั้งแต่เช้าเลย โอ้เข้ามาเยอะเลยพี่น้องนี่ นะครับ แฟนพันธุ์แท้สายตระกูล MC เด้อมาแล้วครับผมนี่ MC 5,000 เริ่มต้นที่ 8,900 นะครับส่วนตัวนี้ก็ 7,900 นะครับ โอ้ปอติกพี่น้อง 3,600 13,500 ครับผม 2,400 ก็ 11,800 บาทนะครับส่วน 1,200 นี่อยู่ที่ 9,500 นะครับโอ้นี่ 5,000 เข้ามาแล้วเด้อ นี่ PXS ครับผม 7,500 ครับตัวนี้ 18 ข้างละ 2-3 เลยนะ หน้าคราว 8,500 อู้รุ่น 1,500 ครับพี่น้องมีใครหาอยู่ไหมวันนี้ยาวมากเลย นี่นะครับ ใครหารุ่นนี้อยู่ไหมครับผม 17,800 บาทครับพี่น้องรุ่นใหญ่เลย นะ สวัสดีอาจารย์หมูด้วยละกันครับผม
ดีครับผม
มีตัวไหนเข้าใหม่ไหมอาจารย์หมู
V20
ไหนตัวไหน
มาสองเครื่อง สติกเกอร์ไม่เคยแกะ แต่ยังไม่เป่าฝุ่นเลย
V20
ครับ
โวก 17,500 บาท
ครับผม สติกเกอร์ยังอยู่เลยนิ่มๆ
โอ้นี่พี่น้องสายโวกสายของเบา ตัวนี้มันกำลังวัตต์เท่าไหร่
2,000 วัตต์8 โอห์ม
วืข้างละ 2-3 เลยบ่
แรง ใช่แรงจัด ข้างละ2ข้างละ3สบายเลย
หิวมือเดียวไหวไหมเนี่ย
สบายหิ้วมือเดียว3ตัวเลยก็ได้
โอ้พี่น้องนึกว่าเครื่องซีดี โอ้ยอาจารย์หมูนี่ถ้าโอ้เอาไปแค่นี้จบเลยนะนี่
จบเลยครับ
8x8 เนาะ
ป๋าเทพที่ใช้
เออนี่พี่น้องเอานี่
ป๋าเทพนี่แหลกเดียว12x12 เลย power แหลกเดียว
เอานี่ SAE 10มาใหม่ตัวนี่
8,500ทั้งหมดเลย8,500แล้วก็ตัวนี้ก็8,500 พีน นะครับแล้วก็ทับก็จะเหลือเป็น
อ๋อเหลืออะตอม
รุ่นเล็ก
12,000
อะตอม i 4000 i 6000
อะตอมนี่ 12,800
ครับ
i 4000นี่ 12,500แล้ว i 6000จานหมู
25,000
25,500อ่ะโอเคโอ้ นี่ โอ้เข้าเยอะนะ โอ้แต่ออกก็เยอะนะ
เยอะ
ปกตินี่ตรงนี้เต็มเลยนะ
แล้วก็มีตัวนี้
ไหน
TDK TD 3ตัวนี้มีมาพร้อมกล่องนะ245ครับผม
เนาะ
ครับผม ตู้มอนิเตอร์เปล่ากี่นิ้วครับ
โอ้พี่น้อง
ของ
เข้าเยอะเลยนะครับนี่
มี ใบละ1,300ใบละ 1,500
อันนี้ก็ 9,500นะครับอันนี้เป็น4 Channel นะครับ 4,500 มีมาเลยเด้อนี่ครับผม เยอะเลยพี่น้องนี่
มีใบละ1,300 1,500
คราวครับผมนี่ 5,500นะครับแล้วก็ Audio Jockey ครับ FS 4,000 อันนี้ 4,900 นะครับโอ้ เดี๋ยว เอา C มาเพียบเลยครับพี่น้องมาเป็นกองทัพเลย 8,900 นะครับแล้วก็ มีในส่วนของ อะไรนี่ Pro Eurotech TD 4,500 ครับผม โอ้ มาพี่น้องเลือกลุยโอ้นี่มาฝั่งนี้อีก นี่ ยังไม่ได้ทำราคาให้นะครับฝั่งนี้นะครับผม เยอะจัดพี่น้องเยอะจัด ถือว่าเป็นอาณาจักรของพี่น้องหลายท่านที่กำลังมองหาเครื่องเสียงรับเลข return เด้อ มาเลยครับผมเอานี่ โอ้รุ่นพระเจ้าเฮาพี่น้อง400 400นี่ทีเด็ดเลย โอ้นี่สภาพสวยนะนี่
เยอะ
นี่ครับผมโอ้หูหายข้างหนึ่งครับพี่น้อง ทีเด็ดทีเด็ด เอานี่ฝั่งนี้พอมีนะ
มีหลายราคาอยู่จะไม่เอา
โอ้โหนะครับแต่ช่วงนี้ของเริ่มบางแล้วนะครับเพราะว่า
2 นิ้ว
เริ่มเปิดฤดูกาลแล้วนะครับก็เริ่มรับงานกันได้แล้วเนาะ
ไปละ 1,300 โอเคครับ
นะครับผมมีให้เลือกนะ มาเลยครับพี่น้องหากันไม่ยากนะครับขาดเหลือในส่วนของอุปกรณ์เครื่องเสียงหรืออยากเพิ่มเติมมาเลยครับผมทีเดียวจบแน่นอน
ส่วนจะเปิด
นะครับถือว่าตอบโจทย์พี่น้องทั้งมือหนึ่งและมือสองจัดให้ได้เลยครับผมสายสัญญาณตัดเป็นเม็ดเด้อนะครับนู่นสายขาวสายดำสายแจ็คสาย สัญญาณ รับทำให้ครับพี่น้องมาที่อาทรได้รับจบให้เลยครับเกี่ยวกับเครื่องเสียงระบบไฟนี่ ดอกลำโพงโอ้ เยี่ยมเยี่ยมนะครับผมทีเด็ดเนี่ยดูสายพี่น้องใครหาสายเมนอยู่เราตัดให้นะครับผมไมโลย มาเลยครับผมจบที่เดียวเลย นะครับโอ้ซาวิชั่นยังไงนี่อาจารย์หมู
ครับผม
ของเข้าบ่
ของเข้ามาใหม่ครับ
อันนี้เป็นรุ่นตอง9เอ้ย 990D
ครับผม
ราคาเขายังไงแล้วนี่
ราคา 15,900 ราคาพิเศษทักมาเลย
15,900
ครับผมมีราคาพิเศษแน่นอน
อันนี้ตัวอันนี้รุ่น wireless เหรอ
อะไรครับ
อันนี้เป็นอะไรอ่ะ
ไม่ เป็นไม้นี่เหรอครับ
แต่มันมี wireless ให้ด้วย
ไม่มี
ทำไมก็มีรูปอ่ะ
เรา ต้องดู
อ๋อ
ฝั่งนี้
15,900
ครับผม จากได้ราคาพิเศษโทร
ได้มาแค่นี้ใช่ไหม
มาเลย ได้มาแค่นี้ครับ
หมดแล้วหมดเลย
ของหายากของหายาก
ว้า เอาหนูอันโต้เท่าไหร่แล้วนะ
มันโตมีปัญหาอยู่นะ
มีปัญหาบ่
ใช่
โอ้เอานี่ XA ก็ได้เอานี่18 18ยังไงดี
23,000ครับ นี่ก็18 23,000อยู่
โอ้ครับพี่น้องนี่ นี่เอาใครหาอยู่นะ
9,800
9,800 เองพี่น้อง Direct 2 นะครับ
เริ่มไม่ถึงหมื่นแล้ว
เอาสับไฮ
1,500 1,500เอาเลย
โอ้เรามีทั้งซับวูเฟอร์ก็มีนะนู่นซับวูเฟอร์อยู่นู่น
ครับ
ต้องมาดูเอานะพี่น้องเยอะมากเลย นะครับ ราคาช่วงนี้ก็ ถือว่ายังไม่แรงเท่าไหร่นะครับเพิ่งเปิดฤดูกาลอ้าวนี่ใครหาของถูกอีกแล้วนี่ ของเบา
หมื่น
อาจารย์หมูนี่เขาเอาไปขับอะไรนี่เล็กๆแบบนี้
โอ้แรงดิขับเบียดได้ดิ ไอ มันจะเหมาะเขางานอีเวนต์ในห้างในกรุงเทพพวกนี้นะครับ
อ๋อแบบพวกหน้าเปิดเบาๆอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
16,500นะครับตัวนี้เป็น D 3,600นะครับ S 1,200 900ยังไงนี่
S 900 S 900เดี๋ยวนะ S 900อยู่5,800
5,800 S 1,200แล้วครับ
อันนี้อยู่7,500ครับ
7,500 บาท
ครับผม
อู้หูครบนะ แล้วเนี่ย อ้วนนี่ใหม่มากเลย
ตัวนี้ 6,800ตัวนี้ของใหม่ครับของเคลิงเคสต็อ้ก
โอ นี่สาวกหน้าทอง400สนใจตัวนี้ปล่อยเท่าไหร่เนี่ย
400น่าจะ5,500ครับ
5,500 บาทรุ่นไฟวนนะนานๆนะจะได้เจอรุ่นไฟวนที่สมบูรณ์นะ โอ้ ตระกูลพวกนี้เนี่ย มี20 ปีอัพเลยนะ โอ้แต่ฝายังสวย
ครับ
นะครับ วอเทค 5,000 เข้ามาไหม
มีตัว รุ่น2ฟิลธรรมดา26,000
แล้วยอดฮิตล่ะ902
หมด
จากที่ตรงนี้แบบเป็นตับ
เกลี้ยงตับ ไม่มีขายแล้ว
9,200ตอนนี้ประกาศหาซื้อดีกว่าใช่ไหม
ลูกค้าก็ถามหามาเยอะอยู่ ประกาศหาซื้อดีกว่าตอนนี้
ประกาศหาซื้อดีกว่า
ครับ
ใครมี 9,200 มาขายให้หน่อย
มาขายให้หน่อย
นี่แต่หน้าลายตัวนี้โหดมากอ่ะรุ่น 1,500
1,500 ครับ
โอ
16,000 หมื่นเลย17,800
้ ยใหม่มาก
ครับตัวนี้ สวย
แล้วเนี่ย
เดี๋ยวพ่ออาจารย์สักครู่นะครับเขาไปเอาไปให้อยู่
สองแท่นนี้ได้เท่าไหร่เนี่ย
ของมันอยู่โกดัง 26,000ครับ
26,000เอา มาจวดกันเอาเด้อพี่น้องนะครับบรรยากาศก็มือสองพอมีให้เลือกหรือว่าท่านใดที่จะเอามาขายก็ยินดีนะช่วงนี้ประกาศหา 9,200 เลย นะครับผม ใครที่มี 9,200 ทักมาหน่อยครับ ทางร้านรับซื้อเลยนะครับผมลองเสนอราคากันมา ส่วนแถวตรงนี้จากปกติเรามารอบที่แล้วนี่ทับล้วนๆเลยนะ
ครับผม
ตอนนี้เหลือแต่ SAE แล้วนะครับเหลือ I
ครับ
4,000 ไม่น่าจะรอดบล่มมาล่อแล้วล่ะ
เริ่มบางเลย
<laughs> โอ้เอาในส่วนของเครื่องปั่นไฟมีเหลือไหม step down
10 ดาว นี่มานะ30 แอมป์
เท่าไหร่ดี
3,500
3,500 เอา step down ใครหาอยู่ครับผมมีนะนี่ บริการจัดส่งให้ได้เด้อนะครับค่าจัดส่งก็บวกเอา step down เข้ามาแล้วนะครับได้มาตัวเดียว เครื่องปั่นไฟมีไหมจานหมู
เนี่ย มีอยู่นั้นอยู่
ไหนอ่ะ
หน้าคุณเหรอครับ
เท่าไหร่ดีเนี่ยไอเครื่องสีส้มๆเนี่ย 11,000 จักโล โอ้เหนียวพี่น้องลุย เนี่ยครับมาดูเอานะ บรรยากาศหน้าร้านก็นี่แหละครับผมติดถนนใหญ่นะครับเรือนทารารีสอร์ทอยู่ฝั่งนู้น นะครับมิกเซอร์นี่มือสองพอมีนะครับต้องคลุมไว้ให้นะครับเดี๋ยวฝุ่นเข้านะครับ เครื่องปั่นไฟไม่มีเข้าเนาะมาเครื่องเดียวส่วนมากจะเป็นมือหนึ่ง
ครับ ใช่ครับว่าเป็นมือหนึ่งก็มีตัวนี้ก็ตัวใหญ่ ตัวนี้มัน40,000 กว่าบาทนี่แหละ
คาวาม่า
ตัว
อันนี้จะเป็นตู้ทึบเลยนะ
ใช่
นะครับ
มีตัวนั้นเก็บเสียง 31,500
นี่ครับเริ่มเปิด ฤดูกาลแล้วก็จะขาดตลาดกันแบบนี้แหละ นะครับทาร์ป902ในช่วงเข้าพรรษานี่ไม่มีใครมองเลยนะ
นี่650ใหม่คลิป
ไหน
6 ตัว
จริงเหรอไอ้โชว์หน่อยดิ ไอ้เท่าไหร่ดี
ดอกละ 2,700 บาท
โอ้กาวยังแบบหนึบๆเลย
นึบ
2,700สภาพ จานใช้ครั้งเดียววะเนี่ย
มือเดียวครับของมือเดียว
เนี่ยดู
ใช่ครับ
เนี่ย
ของซื้อมามือหนึ่ง
มือหนึ่งต้องเสียเงินเท่าไหร่
4,000ผมเคยขายรอบล่าสุดเคยขายแบบ
ฮะ
ที่มันก่อนขาดตลาดไปเลยนะอยู่ 4,400 หรือ 4,700 นี่แหละ
อู้
ประมาณนั้นเลยนะ
อันนี้คือโอกาสดีมากเลย 2,700
2,700
เนี่ยดูวางไปวะเนี่ยดูความใหม่พี่น้อง
มี6 ตัวสภาพเดียวกันหมดเลย
โอ้โห มาเลือกเอา นู่นดิรุ่นมีน็อตก็มีนะ
ครับอันนั้นจะเป็นรุ่นเก่าเก่า
รุ่นเก่าเดิมไหม
มีซ่อมบ้างเดิมบ้างครับ
เอามีพอให้เลือกนะ
ราคาก็ตามสภาพ
สอบถามกันมาได้เนาะนะครับแต่มือสองนี่จะอยู่ฝั่งนู้นจะเยอะเลย
สินค้า ใช่ครับมือสองตู้พวกดอกอยู่นู่นเยอะ
อ่ะตอนนี้ของที่มันขาดจริงๆเกี่ยวกับดอกในรุ่นไหนอาจารย์หมู
ตอนนี้ถ้าเป็นคานี้ก็ BM นะ
BM ของ P-Audio
มือหนึ่งนะ อ๋อ P Audio ก็ P Audio ก็จะเป็นพวก 500B แต่18 นิ้วก็ยังไม่เห็นเข้ามาเท่าไหร่ครับ หรือราคามันสูงก็ไม่รู้นะ
2016มายัง
แหลมแล้วครับยังเลย
เนี่ยขาดเยอะนะ
ขาดแหลมตรงนี้
แต่ว่าถ้าเป็นคันนี้ก็จะเป็น BM ใช่ไหม
BM ตัว BM
โอ้ ขายดีบ่
ขายดี
เนี่ยแต่มีทรง300นะ
ครับ
แต่ของเขาจะเป็น600 BM นี่ถ้าเป็นคันนี้เนี่ยเราจัดจำหน่ายเท่าไหร่
1,600 บาท
เนี่ยไม่ตรง3ขายดีหมดเหมือนกันนะ
หมดเหมือนกันแต่สั่งไปแล้วครับ
โอ
เดี๋ยวมาลงค้รับเดี๋ยวมาลง
รอก่อนพี่น้อง
ไม่ก็เหลือแต่ช่วงนี้ก็
เอาเป็นว่าคือมาร้านอาโทนเกี่ยวกับเครื่องเสียงเรารับจบเลยพี่น้องนะครับเข้ามาเลยทั้งรับซื้อทั้งขายจัดชุดให้คำแนะนำ นู่น
แลกเปลี่ยนเทิร์นได้ทุกอย่าง
มาเลย รถแห่ทั้งคันเวที มาเลยครับผมมาคุยกันก่อนเอ้านี่ปิดท้ายตัวนี้ดีกว่าเดิมไหม
ตัวนี้เริ่ม
แต่มี2ดอก
แต่มีซอฟต์ดอก Challenger 5,500
เยอะ
ยิงฝุ่นเยอะมาก
นี่โอ้โห ดอกละ
ตัวนี้ดอกละ 3,000 บาท
3,000 ถ้วน
ครับผม
โอ้แจ๋ว
เดี๋ยวต้องให้เขาปัดฝุ่นแล้ว
ครับผม ขอบคุณจานหมูด้วยนะครับผมก็มาเลยพี่น้องเกี่ยวกับเครื่องเสียงมือหนึ่งมือสอง
ครับผม
คือ ถามว่าเราพยายามคัดสรรมาให้มันเยอะที่สุดง่ายต่อให้พี่น้องได้การเลือกนะครับไม้มือสองก็มีนะครับมือหนึ่งก็มีบางทีมือสองก็อาจจะได้มาหรืออาจจะไม่ถูกใจพี่น้องก็
ครับ ใช่ครับ
จัดมือหนึ่งไป
มือสองก็ ยากนิดนึงครับ
แต่ช่วงนี้บอกเลยขาดทุกอย่าง
ทุกอย่าง
จริงๆเพราะว่าเสริมทับกันแบบ ลืมล่ำเลย
ครับ
เนาะ อ่ะโอเคขอบคุณอาจารย์หมูด้วยนะครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
เดี๋ยวให้บริการลูกค้าก่อนเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บอีกสักหน่อยหนึ่งเหล็กครับผมในเมื่อมันหามือสองยากมากพี่น้องลุยเลยนี่ นะครับเอาดูตามราคาเลยนะปิดท้ายให้ 4U 16 ครับ 3,100 3U 16 2,950 นะครับตามนี้เลยนะ นี่พี่น้องท่านใดที่หามือหนึ่งใส่ไปเลย 3U ลึก 19 3,200 นะครับ นี่นะครับ 3U ลึก 24 3,400 4U ลึก 19 3,300 ครับแล้วก็ 4U ลึก 21 3,400 นะครับ 8U ลึก 11 3,280 นะครับ 6U ลึก 21 3,600 ครับโอ้เยอะแท้ <laughs> อุ้ยน้องนู่นเอาดูเอานู่น 10U 16 4,350 บาทนะครับอันนี้ให้เทียบราคากันเอานะ จัดไป มาแล้วครับรับจบให้พี่น้องเลยนะครับมาที่ร้านอาทรบอกเลยเกี่ยวกับเครื่องเสียงปรึกษาเราก่อนผ่านไปผ่านมาแวะมาชมกันได้อันนี้บรรยากาศนะครับฝั่งนี้จะเป็นทั้งมือหนึ่งมือสองทับมือสองไม่ทันมือหนึ่งจัดให้ได้นะนี่โปรนะครับผมอู้ทับเยอะเลย NPE โอ้พี่น้องเอ้ย ไม่รู้จะยังไงแล้วนี่ชื่นชอบต้องมาดูเด้อ ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับผมกับการติดตามรับชมนะครับเดี๋ยวหาสินค้ามือสองร้านไหนที่พร้อมก็กริ้งกลางทักมาจะได้ไปอัปเดตให้พี่น้องได้รับชมกันใครที่จะขายก็ ทักมานะครับร้านอาทรยินดีให้บริการ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยแล้วกันครับผมโอกาสหน้าคงได้เจอกันใหม่จะอยู่ที่ร้านไหนจะมีอะไรมานำเสนอพาพี่น้องไปดูอะไร ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันขอบคุณครับ